พัฒนา กีฬารุ่งเรือง
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับการประกาศปิดกรุงเทพมหานครของผู้ชุมนุมกลุ่มกปปสนั้นก็ถูกกระแสต่อต้านจากมวลชนหลายกลุ่มเหมือนกันในขณะนี้นะครับเพราะว่าได้ส่งผลกระทบทั้งในเรื่องของการประกอบอาชีพการดำเนินชีวิตรวมทั้งกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของพลังเงียบทั้งหลายนะครับทำให้พลังเงียบเหล่านี้ก็ได้มีการออกมาแสดงพลังในการที่จะสะท้อนความคิดเห็น มากขึ้นเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในวันพรุ่งนี้ที่หอศิลป์ของกรุงเทพมหานครนั้นก็จะมีกลุ่มพลังมวลชนกลุ่มหนึ่งที่ใช้ ชื่อตัวเองว่ากลุ่มขั้วที่สามนะครับในการที่จะจัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่อที่จะสะท้อนความคิดเห็นของคนกลุ่มนี้ในการที่จะบอกว่าคนกลุ่มนี้ก็เป็นพลังเงียบที่มีสิทธิในทางการเมืองด้วยเช่นเดียวกันนะครับกิจกรรมที่จะจัดขึ้นนั้นจะเป็นรูปแบบไหนอย่างไรนะครับและสามารถที่จะเป็นพลังมากพอในการที่จะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในท่ามกลางความขัดแย้งในเวลานี้ได้หรือไม่นะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
การเลือกตั้งเป็นสิทธิ์และหน้าที่แต่ถ้าจะให้ดีเข้าคูหาทุกครั้งต้องกากบาทถูกวิธีด้วยชอบใครหมายเลขใดก็จำเอาไว้นะครับและนี่บัตรดีที่กากบาทถูกต้องทำเครื่องหมายกากบาทให้ชัดเจนอยู่ในช่องทำเครื่องหมายกากบาทให้จุดตัดอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมไม่เขียนข้อความหรือขีดค่าให้เลอะเทอะเปรอะเปื้อน ส่วนใครที่กากบาทแบบนี้เป็นบัตรเสียแน่นอนทำเครื่องหมายอื่นที่ไม่ใช่กากบาทเครื่องหมายกากบาทอยู่ระหว่างช่องทำเครื่องหมายจุดตัดของกากบาทอยู่นอกช่องทำเครื่องหมายกากบาทมากกว่าหนึ่งครั้งในช่องเดียวกันเขียนข้อความหรือทำเครื่องสังเกตในบัตรเลือกตั้งแล้วอย่าลืมนะครับหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบด้วยตนเองทุกครั้งเข้าใจแบบนี้แล้วเข้าคูหาทุกครั้งต้องกากบาทให้ถูกวิธีด้วยนะครับกกต.สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม
แขกรับเชิญที่จะพูดคุยกันในรายการฟันธงวันนี้นะครับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการอาจารย์ฮะ
ครับผมครับ
กลุ่มประชาชนขั้วที่สามที่จะมีการจัดกิจกรรมแสดงออกถึงสิทธิหรือว่าเรื่องของการแสดงออกทางความคิดเห็นทางการเมืองในวันพรุ่งนี้เป้าผมเป้าหมายในการจัดกิจกรรมรูปแบบการจัดกิจกรรมจะเป็นยังไง
ต้องต้องเห็นภาพก่อนว่าจริงๆแล้วคำว่าขั้วที่สามเนี่ยเราเพิ่งเริ่มใช้คำนี้มาแค่วันสองวันนี้เองนะครับแล้วก็มันไม่ได้เป็นลักษณะของการที่มีกิจกรรมต่อเนื่องกันมากลุ่มที่จัดต่อเนื่องกันมาคือกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มพอกันทีนะครับแต่เขาบอกว่าพอกันทีหยุดการชุมนุมที่สร้างเงื่อนไขสู่ความรุนแรงชื่อจะยาวหน่อยแต่ชื่อนี้ค่อนข้างโดนใจผมเหมือนกัน
ครับ อืมครับ ครับ อืม
ต้องเห็นภาพว่าผมเองเป็นแค่ประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วก็คอยสังเกตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรารู้สึกเป็นห่วง
ครับ อืม
เราเป็นห่วงมากๆว่าบ้านเมืองเรากำลังเดินทางไปทางไหน
ครับ
เราเดินทางไปที่ความที่มันมีแนวโน้มจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆการปะทะกันที่เกิดขึ้นมาในในอดีตในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาหรือในอนาคต
อืม อืม ครับ
หรือถ้ามองไปอนาคตเป็นอีกปีสองปีสามปีข้างหน้าวันนี้มีการชุมนุมประท้วงขับไล่รัฐบาลปีหน้าอีกกลุ่มมาขับไล่กันไหมขับไปกันมาสุดท้ายจะนำไปสู่สงครามหรือเปล่าการฆ่าฟันอันตรายนี้
อืม ครับ อืม ครับ
ผมผมไม่อยากเห็นภาพและเมื่อผมได้เห็นว่ามีกลุ่มนี้เกิดขึ้นกลุ่มพอกันทีที่ว่าผมคิดว่ากิจกรรมเขาน่าสนใจ
อืม ครับ
ที่ผ่านมาเขาเคยทำกิจกรรมไปแล้วสองครั้งแล้วก็มีกิจกรรมของกลุ่มอื่นๆที่ทำคล้ายๆกันสาว่ามารวมตัวกันง่ายๆนี่แหละ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีการจุดเทียน
อืม
มีการอภิปรายมีการเขียนข้อความว่าเขาคิดเห็นยังไงบ้างและแนวคิดเขาตรงกับผม
อือฮึ อืม
คือจริงๆเราต้องการสันติภาพ
ครับ
เราเราคิดว่าเราจะคิดต่างกันได้คนแต่ละคนที่มาร่วมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเชียร์รัฐบาล
ครับ
และขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นผู้แอนตี้รัฐบาลก็ได้แต่ก็มาอยู่รวมๆกันเพียงแต่ว่าเขามีเป้าหมายร่วมกันคือว่าต้องการสันติภาพ
อืม ครับ อืม
ฉะนั้นกิจกรรมที่เขาเคยทำมาแล้วคือเขาจัดมารวมกันมีการมาร้องเพลงตั้งเป็นวงกลมทำเป็นเครื่องหมายเหมือนเครื่องหมายสันติภาพแล้วก็จุดเทียนร่วมกันง่ายๆ
ครับ อืม ใช่ครับ อืม ครับ
นี่พอผมทราบว่าเขาจะมีในวันศุกร์นี้
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าผมเองก็อยากจะร่วมเหมือนกันโดยการที่ว่าผมก็ชวนเพื่อนๆผมที่เป็นชาวจุฬาเป็นเพื่อนต่างๆในใน
อืม ครับ
Facebook พูดง่ายๆคือใน Facebook แล้วเราพบว่าคนที่สนใจมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆจนนั้นรู้สึกว่าเอ้ยน่าจะตรงกันแล้วว่าเราน่าจะเป็นคนขั้วที่สามที่ว่า
อืม ครับครับ
ครับ
เป้าหมายหรือว่าสิ่งที่เห็นตรงกันมีความรู้สึกร่วมกันของกลุ่มขั้วที่สามหรือว่ากลุ่มพอกันทีเนี่ยมันคืออะไรคือนอกเหนือจากเรื่องการสร้างสันติภาพแล้วเรื่องของการ เอาหรือไม่เอาเลือกตั้งนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งด้วยไหมครับกลุ่มขั้วที่สามหรือว่ากลุ่มที่มองว่าพอกันทีเนี่ยเห็นด้วยกับการให้มีการเลือกตั้งไหมครับ
ค่อนข้าง ครับคือจริงๆแล้วการเห็นด้วยกับการที่มีการเลือกตั้งของเราเนี่ยจริงๆเป็นเช่นนั้นครับแต่ว่าแต่ไม่ใช่เป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่เป็น
ครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นทางออกที่ดีสุดแต่ก็ยังเห็นด้วยกับการให้มีการเลือกตั้งเพราะเพราะอะไรฮะ
แต่ยังเป็นทางออกที่ ใช่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับณวันนี้มันน่ากลัวมากกับสังคมไทยสังคมไทยเราไม่มีที่ยืนสำหรับคนที่อยู่ตรงกลางเลย
ครับ อืม
พอเราเริ่มสมมติว่าเราคุยกันในกลุ่มเพื่อนบรรยากาศตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าอึดอัดหมดไม่สามารถคุยกันได้
อืม
คุยไปนิดเดียวแต่เรื่องการเมืองก็กลายเป็นว่าเอ๊ะหรือว่าคุณฝ่ายตรงข้ามเรา
ครับ
เขามองกันว่าสังคมเหมือนมีสองขั้ว
อือฮึ
ขั้วหนึ่งคือรัฐบาลจ๋าไปเลยเราจะเรียกระบอบทักษิณก็ได้
อือฮึ ครับ
อีกขั้วหนึ่งก็คือเป็นฝ่ายของม็อบที่กับชุมนุมขนาดนี้อาจจะพูดถึงเรื่องผู้นำม็อบเป็นต้นแต่ถ้าใครก็ตามที่พูดเริ่มเอียงไปหน่อยว่าเออเลือกตั้งก็ดีนะคุณจะโดนผลักไปอยู่ขั้วหนึ่งทันที
อืม ครับ
หรือใครบอกว่าเราไม่เห็นด้วยกับกับรัฐบาลเลยก็ผลักไปอีกขั้วหนึ่งทันทีผมเลยบอกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มีที่ยืนให้คนตรงกลางเลย
อืม
ผมเองผมคิดว่าผมเป็นคนพวกนี้
ครับ
ผมพูดตรงๆในในรายการนี้ก็ได้ว่าผมเองเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับนโยบายรัฐบาลบางอย่างบางอย่างก็เห็นด้วยแต่หลายอย่างไม่เห็นด้วย
ครับ ครับ อือฮึ
แล้วผมคิดว่าผมน่าต้องต้องมีสิทธิ์มีเสียงนี่นาในทางการเมืองที่จะบอกได้ว่าผมไม่เห็นด้วยตรงไหนบ้างแต่ผมไม่ค่อยชอบวิธีการในแบบที่มีการชุมนุมประท้วงปิดถนนปิดสถานที่
อืม อืม ครับ อืม
ขณะเดียวกันผมก็ไม่ชอบวิธีการที่รัฐบาลบอกว่าใช้วิธีการถ้าเราจะเรียกว่าเหมือนกับดื้อไปเรื่อยๆ
อืม
ตามที่เขาเรียกร้องแล้วไม่ทำอะไรเลย
ครับ
ผมเลยคิดว่าเนี่ยสงสัยเราคงมีคนกลุ่มนี้อยู่
อืม
เมื่อเราเปรียบเทียบกับสังคมในการเลือกตั้งเรามีคนอยู่สี่สิบล้านคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อือฮึ
คนสิบห้าล้านคนเลือกพรรคเพื่อไทยเพื่อเป็นรัฐบาลคนประมาณสิบล้านคนเลือกประชาธิปัตย์เพื่อเป็นฝ่ายค้านผมเองโดยส่วนตัวผมเลือกคุณชูวิทย์
ครับ อืม
ซึ่งซึ่งก็เป็นฝ่ายค้านเช่นกันเพราะเราคิดว่าเราต้องการได้ฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง
ครับๆอือฮึ
แล้วผมว่าผมเพราะว่าผมคงจะอยู่ประมาณตรงกลางตรงนี้คือประมาณสิบล้านคนที่เป็นสวิงโหวต
อืม ครับ
เหมือนเมืองนอกเลยเราเป็นสวิงโหวตฉันเอ๊ะทำไมณวันนี้เราไม่มีที่ยืนล่ะ
ครับ อืม
แต่ปกติที่ผ่านมาเคยมีที่ยืนเรามีเวลาที่วันเลือกตั้งเนี่ยคือที่ยืนของเรา
ครับ
ที่ไปกาว่าเราจะเอาใครไม่เอาใครเพราะฉะนั้นผมบอกว่างั้นวันนี้ผมขอเรียกตัวเองว่าเป็นขั้วที่สามแล้วกันเป็นอีกขั้วหนึ่งที่ขอให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยช่วยรับรู้หน่อยนะ
อือฮึ อืม
ว่าเราก็มีเราก็มีพื้นที่ของเราอยู่เหมือนกัน
ครับ
อย่าอย่าเพิ่งผลักเราไปทางไหนแต่ว่าวิธีการของคนขั้วที่สามจะคล้ายกันถ้าคุณเกลียดรัฐบาลคุณอยากไล่รัฐบาลคุณไปกากบาทเพื่อไล่รัฐบาล
อืม
ถ้าคุณรักรัฐบาลคุณเชียร์รัฐบาลคุณไปกากบาทเพื่อรักรัฐบาลเพื่อเชียร์รัฐบาลปกป้องเขาไว้นั่นคือวิธีการที่ประเทศชาติจะใช้ได้ในภาวะเช่นนี้สงบสันติ
อือฮึ อืม ครับ
แต่ขณะเดียวกันมันไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด
อือฮึ
แน่นอนมันอาจจะต้องบอกว่าขอให้ผ่านวันที่สองกุมภาพันธ์ไปให้ได้ก่อนไหม
อืม ครับ
เสร็จแล้วบรรดาผู้นำต่างๆที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยช่วยมาคุยกันก่อน
อือฮึ
แล้วผมคิดว่าเราอาจจะต้องคุยกันเป็นสัตยาบันเลยก็ได้ว่าปีหน้าแล้วกันกุมภาห้าแปดเลือกตั้งกันใหม่อีกรอบแล้วกัน
อืม อืม ครับ อือฮึ
เอากติกาที่คุณคิดว่าณวันนี้คุณมีข้อไหนที่คุณไม่พอใจในกติกาซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่ากติกามันใช้ได้แล้ว
ครับ
แต่ถ้าคิดว่ามีไหนไม่พอใจมาเขียนกันใหม่ให้ชัด
อือฮึ
และกติกานี้ใช้ในปีเลือกตั้งห้าแปดและจบนะ
อืม ครับ
เลือกตั้งตอนนั้นจบนะแต่ไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่ใช้วิธีการที่เคลื่อนขบวนเข้ามาปิดล้อมมาขอให้ให้หยุดเมืองต่างๆ
ครับ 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 นั่นหมายถึงว่าอาจารย์เองเห็นด้วยว่าถ้าหากว่ามีการคุยกันได้ แล้วก็มีมติว่าควรจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปก่อน
ครับ
อันนี้ก็ควรจะอย่างนั้นไหมฮะ
ไม่ครับ ผมผมยังคิดว่าเราควรจะต้องเลือกตั้งเพราะผมผมเข้าใจว่า
เลือกตั้งไปก่อน แต่เมื่อเลือกตั้งแล้วก็ต้องไปนั่งคุยกันใหม่อยู่ดี แล้วก็มากลับมาเลือกตั้งใหม่ สู้ สู้เรา เรารอไปก่อน แล้วก็ให้มีการไปเลือกตั้งเมื่อคุยกันเรียบร้อยแล้วไม่ดีกว่าเหรอฮะ
คือเราจำเป็นต้องทำตามกติกาบ้านเมืองแล้วก็เรื่องของของกฎหมายผมเองไม่ใช่นักนิติศาสตร์แต่ผมเข้าใจว่าตามกฎหมายแล้วเราไม่ควรจะต้องไปทำอย่างนั้นได้
ครับ อืม ครับ
เอ่อผมยังไม่เห็นภาพว่าเวลาท่านกกตท่านบอกว่าให้เลือกตั้งไปก่อนไม่เห็นท่านอ้างว่ามาตราที่เท่าไหร่ที่อนุญาตให้เลือกเลือกตั้งไปได้
ครับ
เราคุยกับเรื่องของกฤษฎีกาคณะกฤษฎีกาบอกว่าไม่สามารถจะเลื่อนการเลือกตั้งไปได้เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นภาพว่าเราจะเลื่อนไปหนึ่งเดือนหรือสองเดือนหรือสามเดือน
อืม
แล้วยังคุยกันรู้เรื่องณวันนี้จริงๆตั้งแต่แรกคือมันต้องคุยกันรู้เรื่องแต่แรกถึงจะสามารถทำอะไรต่อไปได้แต่กฎหมายมันประกาศมาแล้ว
ครับ อืม ครับ อา ครับ
มีกฎหมายและมีพระราชโองการลงมาเรียบร้อยให้เลือกตั้งก็ต้องเลือกตั้งตามหน้าที่ของประชาชน
ครับ อา อาจารย์ อาจารย์คิดว่าถ้าหากว่าการกระทำให้มีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปก่อน ถ้าสา สามารถเลื่อนได้ อาจารย์คิดว่าจะคุยกันรู้เรื่องไหมครับ ในระยะเวลา สองสาม เดือน หรือ หนึ่ง เดือน สอง เดือนเนี่ย
ถ้าเป็นสถานการณ์ณวันนี้ผมว่าคงจะยาก
ยังไม่รู้เรื่องอืม
คงจะยากเพราะว่าอะไรเพราะว่าในเชิงจิตวิทยาแล้วทั้งสองฝ่ายคิดว่าตัวเองมีฐานเสียงทั้งคู่
ครับ
แล้วเขาลืมคิดถึงขั้วที่สาม
อืม
เขาลืมคิดถึงคนตรงนี้คนตรงกลางที่บอกว่ารอดูบ้านเมืองอยู่จริงๆถ้าเราไม่ไม่ไปนั่งอยู่ในม็อบมากไปเราไม่ได้อยู่กับรัฐบาลมากไปเราเดินสังคมทั่วๆไป
อือฮึ
จะเห็นว่าคนก็ใช้ชีวิตธรรมดาร่าเริงทั่วๆไปแต่คนกลุ่มนี้ในอนาคตเขาต้องรับผลกระทบอย่างรุนแรง
ครับครับ อืม
ถ้ามันเกิดสงครามขึ้นถ้ามันเกิดการฆ่าฟันขึ้น
ครับ คือ คือเรา เรา เราเฉยไม่ได้ในบางกรณีใช่ไหมครับเพราะว่ากระทบกับเราแน่ๆ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
นะครับ อืม
ผมถึงบอกว่าน่าจะออกมาคุยกันตรงนี้
ครับ อาจารย์ครับ เรื่องของการเลือกตั้งเนี่ย กลุ่มที่ออกมาคัดค้านเนี่ยก็บอกว่าถ้าเลือกไปเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของการซื้อเสียงอีกนะฮะ
ครับ
เรื่องของคุณภาพของผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ดูจะไม่เท่ากันนะครับ
ครับ
คุณค่าของสิทธิ์ของเสียงของคนในประเทศไทยก็ถูกมองว่าไม่เท่าเทียมกัน ความรู้ความสามารถถูกซื้อด้วยเงินของฝ่ายนักการเมือง
ครับ
อาจารย์ไม่กลัวประเด็นนี้เหรอฮะ
ผมผมรับฟังหมดนะครับผมพยายามรับฟังและผมพยายามหาข้อมูลมาในการโต้แย้งหรือในการคิดว่าเป็นยังไงบ้างทีนี้เป็นงี้ครับเออผมยังไม่สามารถเห็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นได้เช่นถ้าบอกว่าเขากังวลเรื่องการซื้อเสียงเขากังวลเรื่องกฎเกณฑ์เขากังวลเรื่องคุณภาพต่างๆแล้ววิธีการล่ะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
วิธีการที่จะแก้ปัญหาเนี่ยยังไม่เห็นรูปธรรมของวิธีการ
วิธีการนี้ก็ต้องคุยกัน
ใช่ครับใช่ครับแต่ทีนี้
สิฮะอาจารย์ ทีนี้เขาต้องการให้คุยกัน
แต่จริงๆแล้วถ้าเขาถ้าเขามีแผนในใจแล้วเขาควรจะไล่ไล่ให้เราฟังบ้างว่ามีหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม ครับ
ณวันนี้ผมพยายามตามข่าวก็ผมยังไม่เห็นตรงนั้นแต่ผมคิดว่าเขาบอกเขามีแผนอยู่ผมก็อยากเห็นเขาเอามาแผนมาแผ่กันนะจริงๆสามารถเอาแผนมาแผ่แล้วก็เห็นเลยแล้วถามประชาชนก็ได้
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ
คือไม่จำเป็นทั้งสองฝ่ายมาคุยมาถามประชาชนก็ได้ว่าแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยเห็นด้วยไหม
ครับ
ถ้าคิดบอกว่าจะต้องแก้กฎข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ถามประชามติก็ได้ว่าแก้ไหมแล้วก็ทำร่วมกันแต่ทั้งหมดนะวันนี้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าทุกคนทอดทิ้งของคนที่อยู่ตรงกลางที่บอกว่ากำลังรอว่าบ้านเมืองจะเดินไปทางไหน
อือฮึ ครับ อืม ครับ
ผมคิดว่ามันจะต้องมากลับมาคุยกันใหม่
อืม ครับ อาจารย์ไม่ห่วงว่าการที่จะจัดการเลือกตั้งต่อไปในท่ามกลางของการต่อต้านของกลุ่มกปปสเนี่ย
ครับ
จะนำมาซึ่งเหตุการณ์การจลาจลเหรอฮะ อาจารย์ อาจารย์ห่วงเรื่องนี้ไหมครับถ้าถ้ายังยืนยันที่จะมีการเลือกตั้ง
ห่วง คือห่วงมากๆแล้วผมเชื่อว่าเกิดแน่ๆ
อืม
ณวันนี้ผมเกิดผมเชื่อว่าเกิดแน่ๆตั้งผมคุยกับลูกศิษย์ผมเมื่อกี้ว่าสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปเราจะได้เห็นการเลือดตกยางออกมากกว่านี้ฉะนั้นถ้าถ้าเขาไม่เห็นภาพว่ายังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังอยากจะมีเรื่องของกระบวนการประชาธิปไตยอย่างแท้จริงประชาธิปไตยที่ใช้เรื่องของการกากบาทในการต่อสู้กัน
ถ้า ครับ อือฮึ
มากกว่าการที่ออกไปที่ถนนและสู้กัน
อือฮึ
สัปดาห์หน้าเราจะได้เห็นภาพของการสู้รบนั้นท่านนั้นผมผมยังผมยังคิดว่ามันจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นถ้าเกิดยังเลือกตั้งต่อไปแต่ผมอยากให้เห็นว่าการที่มีขั้วที่สามออกมาด้วยจะทำให้เขาเริ่มผ่อนน้ำหนักลงมา
อ๋อ
ให้ทั้งสองฝ่ายมา
อาจารย์เชื่อว่าพลังของขั้วที่สาม พลังของกลุ่มที่บอกว่าพอกันทีเนี่ย
ครับ ครับ
จะสามารถที่จะ ทำให้แรงปะทะหรือว่าอารมณ์ของความขัดแย้งของสองขั้วเนี่ยมันจะมันจะผ่อนลงเหรอฮะ
ผมหวัง
ผ่อนลงได้ยังไง
ผมหวังว่าความเป็นคนไทยด้วยกัน
ครับ
คือถ้าหวังถ้าเขายังถ้าเขายังมองว่าเป็นความเป็นคนไทยด้วยกันแล้วก็มองว่าเราอยู่เป็นแผ่นดินเดียวกันแล้วเห็นว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังคิดอย่างนี้อยู่เนี่ยถ้าเขาคิดว่าวันนี้ต้องเอาชนะให้ได้อีกฝั่งนึงก็ต้องคิดเอาชนะให้ได้แล้ววันที่เขาชนะจริงๆเนี่ยแล้วเขาจะดูแลพวกเรายังไง
อือฮึ อืม
วันนี้เขาบอกว่าเขามีสิทธิ์มีเสียงในการทำอย่างนี้อีกฝั่งก็มีสิทธิ์มีเสียงในการตอบโต้อย่างนี้
อือฮึ
แล้วทั้งสองฝั่งไม่ฟังตรงกลางเลยวันที่เขาชนะขึ้นมาเขาจะดูแลพวกเรายังไง
อืม
เมื่อเราไม่สามารถจะต้องจะจะอยู่ต่อไปได้เนี่ยฮะฉะนั้นในในภาพผมคิดว่าถ้าเราสามารถรวมเสียงได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นการการการออกมาเรียกร้องโดยสงบ
ครับ อืม
ตามแต่ละที่จุดเทียนจุดไฟฉายบอกให้คนอื่นเขารู้ว่ายังมีคนกลุ่มนี้เยอะๆผมหวังว่านะแล้วก็ขอร้องกรุณาช่วยรับฟังว่ามีคนกลุ่มนี้อยู่ดำเนินการอะไรก็ตามที่มันแนวโน้มจะรุนแรงในอนาคต
อืม ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
วันนี้ท่านอาจจะคิดว่าท่านไม่รุนแรงแต่มันสร้างเงื่อนไขไปสู่ความรุนแรงได้
อือฮึ อืม
อาจจะมองว่าโอเคเพื่อให้สังคมไทยอยู่ด้วยกันได้ก็ถอยลงมาก่อน
ครับ
แล้วมานั่งคุยกันคุยกันมันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ
อืม ครับขณะที่คุยกันไปการเลือกตั้งก็ต้องว่ากันไปด้วยใช่ไหมครับ
ผมมองในเชิงกฎหมายนะคืออย่างนี้ครับบ้านเมืองไทยต้องมีกติกา
อืม ครับ
นะครับถ้าเราจะอยู่ในสังคมโลกต้องเป็นกติกาฉะนั้นมีกติกาวางไว้แล้วก็ต้องใช้ถ้าเราคิดว่าจะไม่ไม่เอากติกาก็ไม่เป็นไรแต่เราจะกลายเป็นประเทศด้อยพัฒนา
อืม
จะกลายเป็นอีกอยู่อีกโลกหนึ่งของสังคมโลกเลยชาวเมาเขาไปมองเข้ามายังไง
อืม อืม
ณวันนี้เขาก็มองในหลายๆประเทศเขามองเข้ามาว่าเออประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังจะมีการเลือกตั้ง
ครับ
แล้ววันนี้เราบอกว่าล้มการเลือกตั้งมันก็ไม่ต่างอะไรกับหลายๆประเทศที่เรารู้สึกว่าในข่าวเมื่อก่อนเราเคยดูว่า
อืม ครับ
มันเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนามากบ้านเราก็จะเป็นเหมือนเขา
อืม อืมครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ามาพูดคุยกับอาจารย์กันต่อครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
การเลือกตั้งเป็นสิทธิ์และหน้าที่แต่ถ้าจะให้ดีเข้าคูหาทุกครั้งต้องกากบาทถูกวิธีด้วยชอบใครหมายเลขใดก็จำเอาไว้นะครับและนี่บัตรดีที่กากบาทถูกต้องทำเครื่องหมายกากบาทให้ชัดเจนอยู่ในช่องทำเครื่องหมายกากบาทให้จุดตัดอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมไม่เขียนข้อความหรือขีดค่าให้เลอะเทอะเปรอะเปื้อน ส่วนใครที่กากบาทแบบนี้เป็นบัตรเสียแน่นอนทำเครื่องหมายอื่นที่ไม่ใช่กากบาทเครื่องหมายกากบาทอยู่ระหว่างช่องทำเครื่องหมายจุดตัดของกากบาทอยู่นอกช่องทำเครื่องหมายกากบาทมากกว่าหนึ่งครั้งในช่องเดียวกันเขียนข้อความหรือทำเครื่องสังเกตในบัตรเลือกตั้งแล้วอย่าลืมนะครับหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบด้วยตนเองทุกครั้งเข้าใจแบบนี้แล้วเข้าคูหาทุกครั้งต้องกากบาทให้ถูกวิธีด้วยนะครับกกต.
สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม
แขกรับเชิญในรายการฟันธงคืนนี้นะครับพูดคุยกับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะที่เป็นผู้ริเริ่มหรือว่าเป็นคนหนึ่งนะครับของกลุ่มพลังเงียบที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองออกมาในกิจกรรมต่างๆนะครับในวันนี้แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ด้วยที่จะมีการจัดกิจกรรมที่หอศิลป์ของกรุงเทพมหานครนะครับ มีคนพูดเหมือนกันและคนที่พูดก็เป็นนักวิชาการด้วยนะครับบอกว่าเสียงของคนไทยเนี่ยเสียงคนที่อยู่ในกรุงเทพ
ครับ ครับ ครับ
กับเสียงของคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือเสียงของคนที่มีความรู้กับคนที่ไร้ความรู้เนี่ย
ครับ
จะมีค่าความเป็นพลเมืองเนี่ยจะจะไม่เท่ากันคือหนึ่งเสียงไม่เท่ากับหนึ่งสิทธิ์
ครับ ครับ
อาจารย์คิดอย่างไรกับกับความคิดแบบนี้ของกลุ่มนักวิชาการบางกลุ่มครับ
ก็ผมต้องว่าต้องมองว่าเคารพความคิดเขานะครับ ถ้าเขามีมุมมองแบบนั้นที่แต่ถ้ามองในเชิงของผมเองเนี่ยครับเรามองในเชิงของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนก็ได้
ครับ
ในปฏิญญาสากลบอกว่าทุกคนเท่าเทียมกัน
อืม
การมีสิทธิ์ไปเลือกตั้งเนี่ยเป็นถือว่ามีความเท่าเทียมกันทุกคนเนี่ยอยู่ในปฏิญญาสากล ซึ่งประเทศไทยก็ลงมติรับรองไว้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ
อืม
แล้ว
ครับ
ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่างี้ครับการที่จะมองว่าคนเรามีคุณภาพเท่าเทียมกันหรือเปล่าไม่ใช่แค่คุณภาพทางการศึกษาหรือฐานะหรือเศรษฐกิจหรือคุณวุฒิหรือวัยวุฒิด้วยซ้ำแต่เรื่องคุณภาพทางประชาธิปไตยด้วย
อือฮึ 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 อืม ครับ
ผมพบว่าจริงๆแล้วคนกรุงเทพเองก็ตามซึ่งคิดว่าตัวเองมีคุณภาพสูงผมเองก็คิดว่าตัวเองมีคุณภาพสูงประมาณหนึ่งแต่บางทีเรากลับจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยน้อยกว่าคนต่างจังหวัดด้วยซ้ำเราไปเคยเลือกตั้งเนี่ยปีหนึ่งก็อาจจะไม่เคยอาจจะครั้งหนึ่งหรือจากนั้นก็สองปีครั้งสามปีครั้งแต่คนต่างจังหวัดเนี่ยเขาเลือกตั้งอยู่บ่อยๆ
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
เดี๋ยวเขาก็เลือกตั้งอบจเลือกตั้งอบตเขามีส่วนร่วมของประชาธิปไตยมากกว่าเราด้วยซ้ำ
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เรื่องของการสื่อสารก็ไปไกลกว่าที่เราคิด
อือฮึ
การมีทีวีดาวเทียมไม่ได้ทำให้เขาโดนจัดจำกัดช่องอยู่แค่ทีวีสมมติช่องสิบเอ็ดหรือว่าช่องเก้า
อืม ครับ
หรือช่องที่บอกว่าเป็นสื่อรัฐบาลแต่มีช่องให้ดูมากมาย
อือฮึ อืม
และผมเชื่อว่าถ้าคนที่มีมีความคิดวิเคราะห์แยกแยะได้เนี่ยก็คงจะไม่ล็อกตัวเองอยู่กับช่องใดช่องหนึ่ง
ครับ
จริงๆกลับกลายเป็นว่าแม้ว่าถ้าคุณเป็นคนเมืองก็ตามแต่คุณเปิดทีวีอยู่แค่ช่องใดช่องหนึ่ง
อืม
คุณจะถูกหล่อหลอมด้วยความคิดแบบนั้นไปเรื่อยๆกลับกลายเป็นคุณค่าคุณภาพทางประชาธิปไตยคุณอาจจะตกต่ำมากกว่าคนต่างจังหวัดก็ได้
อืม ครับ ครับ
ฉะนั้นมันพูดยากมากครับ
อืม
เมื่อมันพูดยากมากแล้วก็ไม่ควรจะหาวิธีการใดๆในการมาแยกแยะตรงนี้กลับกลายเป็นว่าเราควรจะใช้วิธีการที่บอกว่างั้นก็ให้ทุกคนเท่าเทียมกันไปก่อน
อืม ครับ
ถ้าวันหนึ่งคุณมีวิธีการที่แยกแยะได้จริงๆเป็นที่ยอมรับจริงๆในสากลโลกก็ค่อยว่ามาแต่ณวันนี้ไม่มีประเทศใดถ้าผมเข้าใจไม่ผิดที่พัฒนาแล้วหรือแม้แต่กำลังพัฒนาที่จะมาบอกว่าคนแต่ละคนมีสิทธิ์ไม่เท่ากันหลายประเทศกว่าเขาจะต่อสู้มาถึงวันนี้ได้แอฟริกาหรือแม้แต่อเมริกากว่าที่คนผิวดำจะมีสิทธิ์จะมากากบาทได้กว่าที่ผู้หญิงจะมีสิทธิ์กากบาทได้
ครับ ครับ อืม ครับ
เขาเดินทางมานาน
อืม
แล้ววันนี้เราจะถอยกลับไปตรงนั้นหรือเปล่าผมคิดว่ามันคงไม่ใช่ฉะนั้นโดยส่วนตัวผมคิดว่าหนึ่งคนกับหนึ่งเสียงเท่าเทียมกันครับ
อืม ครับ ครับครับอาจารย์ครับตอนนี้ในสังคมไทยกลุ่มพลังเงียบที่เป็นกลุ่มอยู่ตรงกลางเนี่ยใช้ชีวิตลำบากแค่ไหนอย่างไรอาจารย์แล้วแล้วการที่อาจารย์ออกมาแสดงตัวออกมาแบบนี้เนี่ยแน่นอนสังคมสาธารณชนก็จะบอกว่าอาจารย์อยู่ตรงข้ามกับกลุ่มผู้ชุมนุมแน่นอน
ครับ
อาจารย์อาจารย์ไม่กลัวว่าจะต้องถูกผลักแล้วก็สุดท้ายก็อาจจะต้องเอ่ออยู่ไม่ได้หรืออาจจะต้องถูกข่มขู่ด้วยรูปแบบต่างๆอันนั้นอันนั้นรู้สึก
คือ คือไม่ใช่แค่ไม่กลัวโดนไปแล้วด้วย
อ๋อ
ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากจาก
เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรอาจารย์
อย่างเช่นเรานึกภาพว่าก่อนหน้านี้เราเคยจะเล่นในโซเชียลเน็ตเวิร์กเล่น Facebook เราเคยคุยกับเพื่อนได้ชีวิตก่อนหน้านี้ทุกคนมองหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสคุยเล่นต่างๆได้พอเราเริ่มแสดงความเห็นเมื่อตั้งแต่สักสองเดือนที่แล้วตอนกระแสเริ่มขึ้นมาแสดงความเห็นว่าเราไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้กับเรื่องนี้เราถูกผลักทันที
อ๋อ ครับ อือฮึ
ตั้งแต่แรกเลยในฐานะนักวิทยาศาสตร์ผมเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของแก๊สน้ำตา
ครับ
ว่ามีความอันตรายไงบ้างและต้องป้องกันยังไงบ้าง
อืม
วันนั้นผมโดนผลักไปอยู่กลุ่มผู้ชุมนุม
อืม
ว่าแต่ทั้งที่ยังไม่เริ่มใช้นะครับแต่ว่าโดนผลักไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ อา
พอผมเริ่มพูดว่าการเป่านกหวีดมันทำลายเซลล์ประสาทหูมันอันตรายมากเลย
ในฐานะนักวิทยาศาสตร์อาครับ
ในทางวิทยาศาสตร์ผมโดนผลักไปอีกด้านหนึ่งทันทีแล้วบอกเอ๊ะเราอยู่ตรงกลางที่เรามองทั้งสองด้านไม่ได้เหรอกลุ่มกลุ่มไลน์ที่เล่นกับกลุ่มเพื่อนๆแล้ววันนี้ก็เหมือนโดนทะเลาะเหมือนโดนตัดออกมาเหมือนต้องต้องฉีกตัวเองออกมาเพราะอยู่ต่อไปก็คงทะเลาะกัน
อืม ครับ อืม ครับ
ผมโพสต์ไปใน Facebook ก็มีคนที่เข้ามาทะเลาะกับผมหรือบางทีผมไปแย้งเพื่อนผมเพื่อนผมก็โกรธอย่างรวดเร็วซึ่งที่ทั้งที่จริงๆเคยคุยอย่างสุภาพ
อืม อาครับ
ตอนนี้การการเป็นการคุยอย่างรุนแรงมากขึ้น
อืม
ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปฉะนั้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาแค่ สองสาม วันที่ผมเริ่มออกมาพูดว่าเราน่าจะมีกลุ่มขั้วที่สามผมก็เริ่มมองหน้าคนหลายๆคนไม่ติด
ครับ
ในในใน environment ในสังคมรอบข้าง
อืม ครับ
ผมเริ่มโดนโทรมาคุกคาม
อืม
จนผมรู้สึกว่าทำไมชีวิตผมเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้
ครับแล้วถ้าอย่างงั้นคนที่เป็นพลังเงียบถ้าจะออกมาก็โดนแบบนี้เขาก็ก็สู้เงียบต่อไม่ดีกว่าเหรอครับอาจารย์หรือถ้ายังไง
ทีนี้ครับการที่เราเคยบอกว่าเราอยู่กับคนเราคนเดียวผมมีคนคนที่รู้จักบอกอยู่ภูเก็ต
อืม
แล้วเขาพูดว่าเขาส่งเสริมการเลือกตั้งเขาก็โดนกดดันอย่างหนักมากเลย
อ้าวครับ
แต่เขาก็บอกว่าเขาส่งในข้อความในในไลน์ใน Facebook มาบอกว่ารู้สึกดีใจที่อาจารย์มาพูดเรื่องนี้เขาเหมือนเขามีที่ยืนมากขึ้น
อืม อืม
ผมเลยบอกว่าเอองั้นสิ่งที่เรากำลังเริ่มทำตอนนี้คือขอแค่ที่ยืนเราได้ไหม
ครับ
ให้รู้ว่าเรามีคนกลุ่มนี้อยู่และใครที่คิดคล้ายๆเราเนี่ยจะได้รู้สึกสบายใจขึ้น
อืม
ผมบอกว่าคุณไม่ต้องมาหาผมที่จุฬาหรอกวันวันศุกร์นี้ถ้าคุณมาได้ก็ดีจะได้มานั่งคุยกันถ้าคุณมาไม่ได้คุณอยู่ที่บ้านคุณ
ครับ อืม อาครับ
คุณทำคุณจุดเทียนคุณฉายไฟฉายแล้วส่งรูปมาให้ดูอย่างน้อยให้เรารู้ว่าเรามีกันเรามีเพื่อนกันอยู่
อืม ครับ
เรามีคนอยู่ไม่ใช่เรารู้สึกว่าเราเราไม่ไหวแล้วเราจะ
อือฮึ
มันจะเศร้าใจไปเรื่อยๆแล้ววันนี้เราต้องเดินไปข้างหน้าได้แล้วก็คอยดูว่าเกิดอะไรขึ้นในสังคม
อืม อืมครับอาจารย์เชื่อว่าในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปพลังเงียบจะสามารถที่จะเป็นกระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลงและก็พัฒนากลายเป็น สึนามิในการที่จะสร้างสันติภาพในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศได้ไหมครับเชื่อมั่นตรงนี้แค่ไหน
เออจะบอกว่าเชื่อมั่นเลยก็คงไม่ใช่เพราะเราก็คงเห็นภาพอยู่ว่ามันคงยากแต่เป็นความฝันและผมว่าทุกคนมีสิทธิ์จะมีความฝันตรงนั้นได้ผมยังเชื่อเรื่องของความสงบสันติสุขผมยังเชื่อว่าเราอยู่ในศตวรรษที่
ครับ อืม ครับ
ยี่สิบเอ็ด แล้วเราเดินทางมาไกลมากแล้วกับโลกตั้งแต่สงครามเย็น
อืม
สงครามต่างๆที่เราเคยทะเลาะเบาะแว้งกัน
อืม
ประเทศไทยเคยมีความสุขเราสามารถจะมีความสุขได้ฉะนั้นผมว่ามันเป็นเมสเสจมันเป็นข้อความที่ค่อยๆส่งไป
อืม
วันนี้มันจะเป็นแค่คลื่นลมเบาๆ
อืม
แต่วันหนึ่งถ้าเกิดมันส่งไปเรื่อยๆแล้วคนเห็นพ้องกับเรามากขึ้นคนจากที่เคยไม่กล้าคุยกับใครแล้วรู้ว่ามีคนอย่างเราอยู่แล้วลุกขึ้นมาพูดพร้อมๆกันมันจะกลายเป็นสึนามิอย่างที่ว่าก็ได้
อืมครับ อาจารย์จินตนาการสำหรับ สิบสาม มกราคมนี้อย่างไรครับคิดว่าจะ พลังเงียบที่ออกมาจะทำให้ ความกังวลว่าจะเกิดจลาจลจะเกิดสงครามกลางเมืองมันจะน่าจะผ่อนคลายลงไหมครับด้วยด้วยพลังเงียบที่เริ่มออกมาเพื่อเรียกร้องสันติภาพ
ผมมองงี้ก่อนว่าถ้าไม่มีใครทำอะไรเลยถ้าไม่มีใครออกมาเลยสิบสามนี้เริ่มเป็นต้นไปเนี่ยจะเกิดปัญหาที่เราจะคาดไม่ถึงจะมีปัญหาหลายๆอย่างเกิดขึ้น
อืม อือฮึ
ผมชอบพูดว่าผมเป็นคนผ่านยุคพฤษภาธมิฬมาก่อน
ครับ
ผมรู้ว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังหลายๆอย่างเกิดขึ้นมันมีการบาดเจ็บล้มตายที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
อืม
ผู้ไปร่วมชุมนุมไม่เคยคิดหรอกว่าฉันต้องไปบาดเจ็บล้มตายแต่มันจะมีใครบางอย่างที่ใครบางคนที่ต้องการจะสร้างกระแสขึ้นมาได้
ครับ ความต้องการนี้ยังคงมีในการชุมนุมครั้งนี้ไหมฮะ
ผมไม่แน่ใจแต่มันเกิดขึ้นได้สำหรับประเทศไทยเราเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันเกิดอะไรตุ้มตามขึ้นมามีปัญหาขึ้นมามันจะเปลี่ยนบรรยากาศจากที่เคยเป็นแค่การหยุดประเทศไทยเป็นสงครามขึ้นมาได้แต่ผมหวังว่าสภาวะที่มีเรื่องมีขั้วที่สามเกิดขึ้นมาอาจจะดึงคนบางคนที่คิดว่าเอ้ยไม่มีทางออกผมกดเก็บกดแล้วผมต้องไปเดินกับเขาอาจจะบอกว่าเออทางออกก็มีนะแต่เป็นทางออกที่คิดว่าสันติกว่ากลับมาเจอกันตรงนี้ไหมมานั่งคุยตรงนี้ไหมอาจจะค่อยๆลดคนลงมาบ้างตรงนั้นก็เดินเนินไปแต่ตรงนี้ก็ลดลงมาบ้างอาจจะเริ่มเห็น
ครับ อืม อือฮึ อือฮึ อืม อืม ครับ
balance ของเสียงใหม่ว่าเออจริงๆมันไม่ได้มีแค่สองขั้วนะมีหลายขั้ว
อืม อืม
ยุทธการต่างๆที่เขาเคยวางกันไว้เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไป
อือฮึ
แต่แทนที่จะเป็นไปตามเกมที่ใครบางคนอาจจะวางไว้เกมนี้อาจต้องชะงักเพราะรู้สึกว่ามันมีขั้วใหม่โผล่ขึ้นมาแล้วเขาต้องวางเป็นอย่างน้อยมันชะลอชะลอความรุนแรงลงได้สักวันสองวันก็ยังดี
อืม ครับ อืมครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังเกมการต่อสู้กันระหว่างประชาชนหลายๆขั้วหลายๆกลุ่มเนี่ยเขาจะ เขาจะยอมฟังเสียงของประชาชนจะยอมรับพลังของพลังเสียงประชาชนที่ที่อยู่ตรงกลางๆมากแค่ไหนอาจารย์ประเมินกลุ่มนี้อย่างไร
ผมผมไม่ค่อยแน่ใจเพราะผมก็ไม่มีความรู้ลึกมากทางการเมืองแต่ผมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครด้วยแต่ผมคิดว่าทุกครั้งที่เขาวางแผนทางยุทธศาสตร์ผมเรียนจบรอดอปีห้าผมเป็นว่าที่ร้อยตรีจริงๆแล้วผมรู้ทุกอย่างจะต้องมีการวางแผนยุทธศาสตร์
ครับ อืม ครับ อืม
ท่านถ้าเกิดมีการที่เกมที่เปลี่ยนแปลงไปแผนเขาต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างน้อยเราชะลอการบาดเจ็บล้มตายไปวันสองวันผมคิดว่าเป็นประโยชน์แล้ว
อือฮึ อืมครับอาจารย์คิดว่าการเลือกตั้งที่จะมีในวันที่สองกุมภาพันธ์นะฮะซึ่งซึ่งอาจารย์ก็ยืนยันและก็เรียกร้องที่จะให้มีเนี่ยมันจะเป็นทางออกอะไรบ้างได้ไหมฮะเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าแหมเลือกไปก็ไม่น่าจะมีมีทางออกอะไรเพราะสุดท้ายก็ก็ต้องทะเลาะกันต่อแล้วก็ คุยกันต่อแล้วก็อาจจะมีปัญหาขัดแย้งมีการออกมาไล่กันอีกรัฐบาลที่จะมาจากการเลือกตั้งอะไรต่างๆเหล่านั้นมันจะมีความดีหรือมีทางออกอะไรบ้างสำหรับการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์อาจารย์
มันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าชีวิตจริงเป็นยังไงนะครับเราเราเราผ่านโลกที่เคยทะเลาะเบาะแว้งอย่างรุนแรงมาเยอะมากแล้วเรามาถึงโลกที่บอกว่าจริงๆแล้วด้วยรัฐธรรมนูญใหม่
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เราใช้แล้วมาถึง ห้าสิบ ด้วย
อือฮึ
เราโดนดีไซน์โดนออกแบบมาให้มีสองขั้วตั้งแต่แรก
อืม
คนในสังคมไทยยังไม่เคยถูกสอนเรื่องนี้สิ่งที่จริงๆเราจะต้องมานั่งสอนกันใหม่คือบอกว่าจริงๆเราอยู่บนโลกสองสองขั้วตั้งแต่แรกนะ
อืม ครับ
และสองขั้วนี้ต้องยอมรับอีกฝ่ายหนึ่งการเลือกตั้งด้วยรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี สองห้าสี่ศูนย์ มาคือถ้าคุณชนะอีกคุณต้องแพ้
อืม
คนหนึ่งชนะอีกคนก็ต้องแพ้
ครับ
เราต้องยอมตรงนี้ได้ฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถดำเนินการการเลือกตั้งครั้งนี้โดยความสงบมากขึ้นคนเข้าใจกันมากขึ้นสองฝ่ายเริ่มชะลอลงแล้วมานั่งคุยกันมากขึ้นผมหวังว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไป
อืม อืม
คือครั้งนี้คงไม่ไม่ perfect แน่ๆแต่ครั้งต่อไปมันจะ
ครับ
perfect ขึ้นเรามีเวลาตั้งปีหนึ่งในการมาคุยกันใหม่ว่าต้องยอมรับนะเราจะเดินทางเส้นนี้หรือเราจะแก้แล้วมันใหม่ไปเลย
อือฮึ อือฮึ อืม
กลับเป็นสมัยก่อนมีหลายๆพรรคไหมแต่ขอเวลาตรงนี้ตอนนี้ช่วยช่วยดาวช่วยค่อยๆลดความรุนแรงมาก่อนมาคุยกันก่อนได้ไหม
อืม อืม แล้วก็รักษากติกาประชาธิปไตยไว้ก็คือการเลือกตั้ง
ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ครับ
ครับ อาจารย์ขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
เอาละครับ นี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ ผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ